ป่านะครับ
เราสำรวจไป ไอ้เกิดอาคารใช้งานนี้อาคารใช้งานนี่ครับดูสิปลาสุดาปลาหม้อนะครับดูสิ
พาเข้าป่านะครับ
ครับน้องวัวไหมครับ
โอ้
ต่อไปน้องวัวเอกสารยื่น
เจออีกดอกหนึ่งแล้วครับ
บริษัทอบจแล้วครับ
ควานแชมป์ นี่ครับ เอฟ ซี เจออีกแล้วครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก นี่ครับ เห็ดละโงกครับ นี่ครับ ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ราคามาเข้าป่า นี่ครับ มาแล้ว
วัวคือเลย
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ พระไพลิน
ไปไพลินครับ
สวัสดีควานแชมป์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ มาอยู่ป่ากี่วันแล้วนี่
ฮะ
มาอยู่ป่ากี่วันแล้ว
มาสองสามวันแล้วครับ มา กินใบไม้กินอะไรบ้าง
เปลี่ยนบรรยากาศ
ครับเปลี่ยนบรรยากาศ
อยู่แต่ในหลัก
โอ้มาอยู่ป่า
ก็ดูเพลินๆนี่ เหมือนช้างป่าเลยนะครับ เอฟ ซี หุ่นนี่โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะครับหุ่นนี้ไม่ต้องสืบเลย ดูนะครับ วันนั้น ความสูงเท่าไหร่วัน
ความสูงโอ้น่าจะ
สอง
ลืมรถมาแล้ว
สองเมตรห้าสิบหรือเปล่าฮะ
ประมาณนั้นแล้ว
หน้าส้มกูมันนะ
กูมันนะ
ยิ้มเนี่ยเทินดูยี่เทิน มันเนี่ยกี่เฮ้ย ครับ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่นะครับยักษ์ใหญ่ ตัวใหญ่จริงๆนะครับ เอฟ ซี ก็อยู่กับธรรมชาตินี่ถือว่า ดีเหมือนกันนะครับ ช้างอยู่ธรรมชาตินี่ดีนะครับ สัตว์เลยรอบสัตว์เลย
เอา เออตรงมันนั่นเดินที่ไหนเอา เนี่ย เออสัตว์ลักจำดู
ตอนใช้ตะกร้องก็ได้นี่ ฮะ ฮ่าฮ่า คนสิมานนครแชมป์
ครับคนสิมานครับ
นี่ครับ เอฟ ซี
โอ้สวยๆเลยครับ
เห็ดปลวก เห็ดปลวกใหญ่นะครับ
กำลังสวยเลยครับ
เก็บเรียบร้อยแล้ว
เด็ดเลยคนสิมานเปล่าซีดดิน
เอามีดมาให้หน่อย
ได้เห็ดแต่ลืมมีดนะไม่ได้นะ
ตกใจเลยครับ เอฟ ซี นี่ครับ เห็ดปลวกนะครับเห็ดปลวก โอ้เยอะเลยนะครับ ก็ นี่ครับเห็ดปลวกครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราใส่ถุงก่อน หาถุงมาใส่ก่อนนะครับ เจออีกแล้วครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก นี่ครับ เห็ดละโงกครับ นี่ครับ สวยงามครับผม นี่ครับ ชึก โอ้ นี่ครับเห็ดละโงกครับ สวยงามครับ ได้แล้วครับ เอฟ ซี นี่ครับ ก็พอแกงครับ มาถ่ายคลิปพลายพาลินครับโชคดีนะครับ พลายพาลินให้โชค ฮะ หมอ พลายพาลินให้โชคนะครับ มัดหรือยัง ฮะ มัดอยู่ตรงไหน นี่ครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปไว้ในรถก่อน มันหมานครับวันนี้มันหมาน มันหมานนะครับ เห็ดปลวกใหญ่นะครับเห็ดปลวกใหญ่ เห็ดปลวกใหญ่เลยนะครับดอกใหญ่นะครับ ครับเห็ดปลวกดอกใหญ่นะครับ ไอ้ตัวหนึ่งดิ ฮะ ล่ามอยู่ตรงไหน อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ สู้ต่อให้ทีนี่ สู้ต่อให้ที เห็นบ่ นี่ครับพลายไพลิน ก็รู้สึกว่าปีนี้จะดูอ้วนเนาะใช่ไหม อ้วนมากเลยนะครับ เอฟ ซี ปีนี้รู้สึกว่าจะอ้วนนะครับ รู้สึกว่าจะอ้วนกว่าทุกปีนะใช่ไหมควานแชมป์
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่บ่ แต่นะว่ารู้สึกว่าปีนี้จะอ้วนกว่าทุกปีนะครับ ดูนะครับเนื้อตัวของแกนี่โอ้ สุดยอดเลยนะครับ เป็น ช้างป่า เหมือนกับช้างป่าเลยนะครับ ผิวพรรณนี่ช้างป่าชัดๆเลยนะครับผิวพรรณเนี่ย เอา เอส ก็วันนี้เอาพลายพาลิน อายุกี่ปีแล้วปีนี้ ฮะแชมป์ควานแชมป์
ใช่มัน สี่สิบกว่าปีแล้วมั้งครับ
ประมาณสี่สิบห้าเกือบห้าสิบนู้นแล้วผมว่านะ
ห้าสิบลงง่ายๆ
เออห้าสิบลงครับ ดูดูงาสิครับ
สง่ารูปโล
รูปหล่อ นิสัยดิ
นิสัยก็โลครับนิสัยดีครับ
นิสัยใช้ได้
ครับ
นิสัยใช้ได้เลย
ใครจับก็ได้ครับถ้าพูดไปแล้ว
อืม
เน่า
ใครจับได้หมด
เน่า โอ้ทำไม เราสำรวจสำรวจแผนที่ไหมครับ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับเอฟซี
แผนที่ วัดเลย
ก็วันนี้พาเข้าป่านะครับ
เราสำรวจไป อาเกิดอาคารใช้งานนี้การใช้งานนี่สำรวจเป็นปลาชุดดาปลาหม้อนั่นแหละสำรวจที่ไปเลย
พาเข้าป่านะครับ
ครับนาวัวไม่ครับ
โอ้
ต่อไปนะวัวเอกสารยื่น
เจออีกดอกหนึ่งแล้วครับ
บริษัทอบจแล้วครับต่อไป
ควานแชมป์ นี่ครับ เอฟ ซี
ถ่ายรูปถ่ายรูปกับเนาะถ่ายรูปอาคารมัว
เจออีกดอกหนึ่งแล้วครับ
ครับหมูหมูนักหมูดูทางไงทางว่า
เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก
ที่ใหญ่เกิด
นี่ครับเห็ดละโงก เห็ดละโงกครับ เอฟ ซี
เอ๊ะป่ะน่ะ
เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก
เฮ้ยเอ๊ะป่ะน่ะ ดึมจะหน้า
ครับผมควานแชมป์มองไม่เห็นนะ
ไม่เห็นครับโอ้ยทำไมตาดีจังเนาะ โอ้ยอย่างนี้มันต้องมีเยอะครับ
เห็ดละโงกครับโอ้โชคดีโชคดีเลย เอฟ ซี วันนี้โชคดีนะครับนี่
ได้ทั้งเห็ดโอ้สวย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 
เจอทั้งช้างโล เจอทั้งเห็ด
ใช่ครับเห็ดก็สวยด้วย
ครับผมเดินหาเลยควานแชมป์อยู่ไหนหรอก
ผมหลงป่าเลยผมเดินวันนั้นผมหลงไปออกนู่นครับเกือบถึงบ้านตะทิศครับ
โอ้
ไปตามร่องไงน้ำไหลคิดว่าทางออกครับที่ไหนได้นู่นไปทะลุบ้านตะทิศครับ โอ้คือละน้ำ โอ้ดินจะนะเจ็ดเปลี่ยนเลยครับ
อยู่เห็ดพวกนี้มัน มันอยู่ห่างกันตัวไม่ไม่อยู่ในสังคมตัว
ใช่ครับอยู่ที่ตาตาดีครับ
เห็ดละโงกนี่ ใช่ครับ
ตาดีได้ตาร้ายก็
เออ ยักษ์ใหญ่
เรื่องกินนี่พ่อใหญ่ที่หนึ่งครับ
เรื่องกินนี่เลือกกินไหม
ไม่มีเลือกครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ กินได้หมด
กินทุกอย่าง
ครับเหลือแต่ใบตายครับ
อ๋อ
ไอ้คนหาก็ มีกำลังแรงใจครับภูมิใจอยู่ครับ
คือคือ
ครับตอนนี้ก็เห็นสองแล้วครับนี่เห็ดอะไรครับนี่
ไหน
ส่วนมากเห็ดนี้จะออกเป็นฝูงนะครับนี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น อันนั้นเป็นเห็ดอันนี้บูลบูล
ที เห็ดพึ่งหรือมอนี่
หมอแมน
นี่ไอ้นี่
บะแมนวู้ฉีดหน่อยวะ
นี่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 เขาคิดนี่
หมอแมนเห็ดพึ่ง
นี่ นี่นี่นี่
ควานแชมป์เถียงอีกมาใช่
นี่ใช่
เห็ดเมาตัวนั้น
ไม่เมา เห็ดนี่ไม่เมาหรอก
สู้เห็ดละโงกผมไม่ได้หรอกครับ
แต่มันเขาไม่ค่อย
นี่นะครับเอฟซี
มันไม่ค่อยแซ่บ
เห็ดละโงกนะครับนี่ เออไม่ธรรมดานะครับ เจอช้างหล่อแล้วก็เจอเห็ดละโงกอีก
เห็ดสวยอีก
เห็ดสวยได้เห็ดปลวกอีก ฝูงหนึ่งโอ้สุดยอดเลย วันนี้มันๆเลยนะครับ
คนสีมานครับไปขี่กับมัน
มันครับ โอเคครับผมก็วันนี้พามาดูความหล่อของ พี่พลิน
ครับ
ความใหญ่ของพี่พลินนะครับ
ครับควานก็ใหญ่อยู่ครับ
ควันควันก็ใหญ่นะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์
ครับ ติดตาม
ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับควานแชมป์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ